สวัสดีครับในวันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคในการเตรียมสคริปต์เพื่อพูดหน้ากล้องนะครับพูดยังไงให้แบบมีลำดับแล้วก็มีความเข้าใจในการนำเสนอที่ง่ายนะครับรวมถึงทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจแล้วก็มีความกล้าที่จะมานั่งพูดหน้ากล้องแบบง่ายๆนะครับทุกคนสามารถที่จะแบบเอาแผนนี้ไปเตรียมฝึกแล้วก็พูดหน้ากล้องเพื่อทำคอนเทนต์รีวิวหรือว่าทำคอนเทนต์ของตัวเองได้นะครับ ในจุดเริ่มต้นเนี่ยผมคิดว่าปัญหาหลายคนน่าจะมีเหมือนกันหมดเลยคือการนั่งพูดหน้ากล้องเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากนะครับแล้วก็มันเรียบเรียงลำดับอะไรหลายๆอย่างนะครับยากแล้วก็เราคิดภาพตามไม่ค่อยทันเวลาที่เราจะพูดนะครับมันเป็นเรื่องของสคริปต์ที่ต้องมีนะครับการฝึกซ้อมที่ต้องมีตารางให้กับมันเหมือนกันนะครับแล้วก็มีความกล้าในตัวเองในวันนี้ผมจะมาแนะนำทุกขั้นตอนที่ผมใช้ในทุกๆวันเลยครับสิ่งแรกที่เราต้องจัดเตรียมเลยคือการเรียงลำดับเนื้อหาของสคริปต์นะครับให้เรียงจากเรื่องที่สำคัญน้อยๆไปจนถึงเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับคือไล่ลำดับความสำคัญของมันแล้วก็ทำให้มันกระชับเข้าใจง่ายนะครับในการทำคอนเทนต์ของผมทุกตัวไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์สอนหรือเรื่องเล็กๆหรือว่าเรื่องใหญ่ๆนะครับผมจะมีสคริปต์เตรียมไว้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นแบบลายมือหรือว่าจะเป็นสคริปต์ที่มันเป็นแผ่นกระดาษแบบนี้นะครับซึ่งสคริปต์เนี่ยจะทำให้ผมสามารถที่จะเตรียมตัวได้ชัดเจนนะครับว่าผมจะต้องพูดเรื่องอะไรแล้วก็มีความคิดหรือว่าภาพในหัวยังไงนะครับส่วนสำคัญในตอนนี้ที่ผมจะพูดถึงก็คือการจัดเรียงลำดับของเนื้อหานะครับการจัดเรียงลำดับเนี่ยมันมีความสำคัญมากเพื่อจะช่วยให้คนที่ดูคอนเทนต์ในตอนนี้นะครับแม้แต่เรื่องอย่างเงี้ยเขาสามารถคิดภาพตามทันได้ว่าเรากำลังจะพูดเรื่องอะไรจะไปถึงเรื่องอะไรในเรื่องต่อไปนะครับแล้วก็ใจความสำคัญของแต่ละเนื้อหามันมีอะไรบ้างนะครับทำไมเขาถึงต้องดู การเรียงลำดับเนื้อหาของสคริปต์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราต้องใส่ใจรายละเอียดนะครับโดยวิธีการเรียงลำดับผมจะให้เทคนิคไว้ 4 เรื่องดังนี้นะครับสิ่งแรกในสคริปต์ที่ต้องมีเลยนะครับก็คือคำเกริ่นนำครับคำเกริ่นนำเนี่ยจะเป็นบทนำที่ทำให้คนเนี่ยหยุดดูแล้วก็ตัดสินใจว่าจะดูเราต่อไหมนะครับส่วนใหญ่ผมจะเริ่มจากการแนะนำว่าคอนเทนต์ตอนนี้คืออะไรนะครับปัญหาของเขาคืออะไรบ้างทำไมเขาถึงต้องดูนะครับทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะตัดสินใจได้ว่าคอนเทนต์เนี่ยเหมาะกับเขาหรือไม่เหมาะนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างคอนเทนต์ที่ผมใช้ในการพูดเป็นบทนำในวิดีโอนะครับซึ่งมาจากการเตรียมสคริปต์นี่แหละ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับกล้อง Canon EOS M50 Mark II นะครับ เป็นกล้อง Mirrorless Sensor APS-C นะครับ ที่ทำได้ดีทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอเลย ความสามารถเนี่ยตอบโจทย์ตั้งแต่คนเริ่มต้นขึ้นไปถึงระดับกลางๆเลยนะครับ แล้วก็คนที่ทำงานจริงจังเนี่ยก็สามารถที่ใช้กล้องตัวนี้ในการทำงานได้ภายใต้งบที่จำกัดนะครับ
สวัสดีครับคอนเทนต์ในตอนนี้นะครับผมจะรีวิวกล้อง Sony 7C ในงานวิดีโอนะครับซึ่งเป็นกล้อง Mirrorless Full Frame ที่ผมใช้เป็นตัวปัจจุบันแล้วก็ตั้งแต่ได้มาเนี่ยผมก็ใช้สำหรับงานวิดีโอเป็นหลักนะครับอาจจะมีถ่ายภาพบ้างแต่ว่าประเด็นถ่ายภาพผมไม่ได้คุยในคอนเทนต์นี้เพราะว่าเราจะเจาะเรื่อง videography ครับเพราะว่าปัจจุบันนะครับคนที่เป็น content creator เองก็ดีหรือว่าคนที่ซื้อกล้องมาเนี่ยส่วนใหญ่จะหนักไปทางงานด้านวิดีโอและ
จากตัวอย่างที่ให้ดูนะครับจะสังเกตได้ว่าผมเนี่ยมีการพูดเข้าไปตรงๆเลยตอนที่เกริ่นนำนะครับเพราะว่าผมใช้ความจริงใจเข้าไปแบบเป็นตัวนำเสนอนะครับว่าผมมารีวิวนะผมมาสอนนะครับแล้วก็แนะนำว่าเนื้อหาข้างในเป็นยังไงแล้วก็บอกด้วยว่าปัญหาของเขาคืออะไรนะครับพยายามทำให้มันสั้นแล้วก็กระชับนะครับ
ซึ่งปัจจัยที่ทำให้ผมเนี่ยเตรียมสคริปต์แบบนี้ออกมานะครับ เพราะว่าเวลาที่เราโพสต์วิดีโอลงโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube เองนะครับ คนดูเนี่ยเขาใช้เวลาในการตัดสินใจค่อนข้างสั้นนะครับเขามีหลายเรื่องที่ต้องทำนะครับ มีคอนเทนต์หลายอย่างที่อยากจะดูไม่ใช่คอนเทนต์เราอย่างเดียว เพราะงั้นการเกริ่นนำเนี่ยยิ่งกระชับเข้าใจง่าย แล้วก็ตรงไปตรงมาเนี่ยทำให้เขาสามารถที่จะแบบตัดสินใจได้เลยว่าจะดูหรือไม่ดูมันสำคัญหรือไม่สำคัญคำเกริ่นนำเนี่ยเราต้องทำการบ้านให้ดีนะครับแล้วก็พยายามฝึกซ้อมให้มันมีความมั่นใจนะครับ สายตาต้องมองไปที่กล้องแบบชัดเจนนะครับแล้วก็พูดให้น้ำเสียงมีน้ำหนักมีความมั่นใจมากๆครับในส่วนที่ 2 ของตัวสคริปต์นะครับถ้าเกิดคุณทำคอนเทนต์ประเภทรีวิวนะครับเวลาที่เราจะรีวิวอะไรนะครับก่อนเข้าถึงตัวเนื้อหานะครับให้แนะนำฟีเจอร์หลักหรือว่าสเปคเด่นๆของตัวอุปกรณ์นั้นก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาหลักเหตุผลที่เราต้องเตรียมสคริปต์ส่วนนี้ไว้เพราะว่าอะไรเพราะว่าคนดูเนี่ยเขาไม่ได้รู้จักอุปกรณ์ชิ้นนั้นๆใช่ไหมครับการที่เราพูดถึงฟีเจอร์โดยรวมหรือว่าสเปคหลักของตัวอุปกรณ์นั้นๆเนี่ยทำให้คนดูเขาสามารถที่จะมองภาพรวมของคอนเทนต์หรือว่าการรีวิวในตอนนั้นเนี่ยตีกรอบไว้เรียบร้อยแล้วว่าเนื้อหาโดยรวมน่าจะประมาณนี้นะครับทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะคิดภาพตามแล้วก็หยุดที่จะดูต่อได้นั่นเองนะครับอันนี้สำคัญมากๆนะครับเดี๋ยวดูตัวอย่างกันนะครับว่าผมทำยังไง
เรามาดูสเปคโดยรวมของกล้องตัวนี้กันก่อนนะครับ เราจะได้รู้ว่าภาพรวมเขาเป็นยังไงนะครับ เวลาที่เราดูรีวิวเนี่ยจะได้รู้ว่าต้องสังเกตตรงไหนบ้างนะครับ Canon EOS M50 Mark II เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับกล้องตัวนี้ออกแบบมาให้สำหรับคนเริ่มต้นใช้นะครับตัว body เขาเนี่ยจะออกแบบมาให้เป็นมิตรกับคนเริ่มต้นมากนะครับคือไม่ต้องเรียนรู้อะไรเยอะแล้วก็สีสันเนี่ยจะมี 2 สีนะครับที่อยู่กับผมตอนนี้สีดำแล้วก็สีขาวนะครับจะเห็นว่าสีมันดูเป็นมิตรมากช่วยให้มือใหม่เนี่ยสามารถที่จะแบบรู้สึกว่าไม่กลัวกล้องหรือว่ารู้สึกว่ากล้องมันใช้ยากหรือเปล่าอะไรเงี้ยสีสันมันทำให้รู้สึกมันเป็นของที่ใช้งานง่ายนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับแม้ว่ามันจะดูเป็นของมือใหม่นะแต่จริงๆแล้วพวกปุ่มต่างๆแล้วก็คลิปที่เขาออกแบบมาเนี่ยมันถือได้ง่ายนะครับแล้วก็พวกหน้าจอพับเนี่ยสามารถที่จะแบบใช้งานได้สะดวกนะครับยุคนี้คือถ่ายวิดีโอเนี่ยก็มักจะต้องถ่ายตัวเองด้วยนะเพราะงั้นจอพับเนี่ยยังไงก็ต้องได้ใช้นะครับตัวกล้องเองนะครับสามารถทำได้ดีทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอคือเซ็นเซอร์เขาเนี่ยจะเป็นเซ็นเซอร์ APS-C นะครับซึ่งมันใหญ่พอที่จะแบบถ่ายละลายฉากหลังได้สวยนะครับทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอเลยส่วนภาพนิ่งเนี่ยสามารถถ่ายความละเอียดได้ที่ 24.1 ล้านพิกเซลนะครับซึ่งละเอียดที่จะใช้บนโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่าใช้ทำงานจริงจังถ่ายภาพคอนเทนต์ท่องเที่ยวอะไรเงี้ยทำได้หมดนะครับแล้วก็วิดีโอเองสามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ความละเอียด 4K ซึ่งละเอียดมากนะครับแต่ว่าตัว 4K เขาเนี่ยจะมีการ crop เข้าไปนิดนึงนะครับ ส่วนการถ่ายแบบ Full HD เนี่ยสามารถถ่ายได้ที่ 60 เฟรมนะครับแล้วก็ถ่าย frame rate สูงเนี่ยได้ที่ 120 เฟรมนะครับ
จากตัวอย่างนะครับจะสังเกตได้ว่าในเรื่องของความสามารถเด่นในตัวอุปกรณ์ต่างๆที่ผมรีวิวเนี่ยผมจะมีการใส่รายละเอียดในตัวสคริปต์แล้วก็การนำเสนอไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับเพราะว่าจะทำให้คนดูเนี่ยสามารถที่จะโฟกัสกับเรื่องราวที่น่าสนใจต่อไปได้นะครับแล้วก็ทำให้เขาเห็นภาพรวมว่าตัวอุปกรณ์ในนี้ มีเรื่องอะไรที่แบบน่าสนใจแล้วเขาจะตัดสินใจซื้อดีนะครับอันนี้คือหน้าที่ของสเปคเด่นเวลาที่เราจะใช้ในคอนเทนต์รีวิวของเราครับส่วนที่ 3 ในสคริปต์นะครับอันนี้ง่ายแล้วคือส่วนของเนื้อหาหลักครับเรามีอะไรที่จะนำเสนอในคอนเทนต์ตอนนั้นนะครับเราก็ใส่ให้มันเต็มที่เลยนะครับแต่ว่าเรียงลำดับจากความสำคัญมากไปน้อยนะครับในส่วนของเนื้อหานะส่วนของเนื้อหาเนี่ยจะเรียงจากมากไปน้อยนะครับแต่ว่าภาพรวมของสคริปต์เนี่ยจะค่อยๆไล่จากสิ่งเล็กๆไปจนถึงสิ่งใหญ่ๆนั่นเองนะครับพยายามนึกภาพแยกกันนะผมย้ำอีกรอบนะครับถ้าตัวสคริปต์โดยรวมทั้งหมด 100% เนี่ยเรียงจากเรื่องเล็กๆนะครับไปจนถึงเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็สรุปนะครับแต่ถ้าในส่วนเนื้อหาหลักนะครับให้เริ่มจากส่วนที่สำคัญมากๆก่อนนะครับไปจนถึงเรื่องย่อยๆนั่นเองครับผมขอยกตัวอย่างตัวกล้องแล้วกันนะครับสมมติว่าถ้ากล้องตัวนี้มันเป็นกล้องที่เน้นการถ่ายภาพนิ่งใช่ไหมครับสิ่งสำคัญในตัวคอนเทนต์เวลาที่เข้าสู่เนื้อหาหลักนะเราผ่านบทนำไปแล้วเราผ่านเรื่องของ Key Feature ไปแล้วเวลาเข้าถึงตัวเนื้อหาเนี่ยผมก็จะเริ่มจากสิ่งที่คนดูอยากจะรู้ก่อนนะครับถ้ามันเป็นกล้องภาพนิ่งใช่ไหมผมก็จะเริ่มจากความละเอียดของภาพนิ่งก่อนนะครับคุณภาพไฟล์เป็นยังไงการใช้งานจริงเป็นยังไงเวลาที่ถ่ายภาพนิ่งมันสวยไหมดียังไงอะไรเงี้ยหลังจากนั้นผมค่อยไปพูดถึงเรื่องอื่นๆอย่างเช่นระบบโฟกัสการจับถือหรือว่าดีไซน์เป็นต้นอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเราควรจะเรียงลำดับของส่วนสำคัญในตัวเนื้อหาหลักเนี่ยเน้นจากเรื่องสำคัญก่อนนะครับที่ใหญ่ที่สุดก่อนไปจนถึงเรื่องรองนะครับแต่ถ้าตรงข้ามกันถ้ากล้องตัวนี้เป็นกล้องที่เน้นการถ่ายวิดีโอเป็นหลักสิ่งที่ผมต้องเน้นก่อนก็คือเรื่องของวิดีโอถูกไหมครับเนื้อหาหลักก็ต้องเริ่มจากสิ่งใหญ่ๆใน product นั้นๆก่อนนะครับไปจนถึงสิ่งเล็กๆนั่นเองครับส่วนที่4นะครับสุดท้ายที่อยู่ในสคริปต์ก็คือเรื่องของการสรุปนะครับเวลาที่เราทำคอนเทนต์อะไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นการรีวิวหรือว่าสอนเนี่ยเราควรจะสรุปเนื้อหาทุกครั้งนะครับให้คนดูเนี่ยเหมือนกับว่าได้คิดย้อนกลับนะครับว่าที่ผ่านมาที่เขาเรียนไปเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรหรือว่ารีวิวที่เราพูดไปเมื่อกี้นี้ภาพรวมมันสรุปแล้วมันคืออะไรมันดียังไงดีไม่ดียังไงนะครับการที่เขาหยุดดูคอนเทนต์เราเนี่ยแสดงว่าเขาอยากได้ความคิดเห็นจากเรานะครับเพราะงั้นส่วนสรุปยังไงก็ต้องมีในสคริปต์ครับโอเคจบไปแล้วนะครับในเรื่องของการเตรียมสคริปต์นะครับซึ่งมันแค่หัวข้อเดียวนะจริงๆในคอนเทนต์นี้ยังเหลืออีก4หัวข้อนะครับอย่าเพิ่งหนีผมไปไหนนะครับ เรื่องที่2สำคัญมากๆที่ช่วยให้คุณเนี่ยสามารถที่จะแบบฝึกซ้อมหน้ากล้องได้โดยที่ไม่เครียดจนเกินไปแล้วก็สามารถพูดหน้ากล้องได้อย่างมั่นใจก็คือการแบ่งสคริปต์ไว้ท่องจำเป็นข้อๆหรือว่าเป็น paragraph นะครับผมจะแบ่งเนื้อหาเป็นส่วนๆนะครับในสคริปต์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ผมจะแบ่งไว้อย่างนี้หมดนะครับเหตุผลก็คือว่ามันทำให้เราไม่เครียดจนเกินไปนะครับอย่าเตรียมสคริปต์เป็นพืดยาวนะครับมันจำได้ไม่หมดหรอกนะครับถ้าคุณไม่ใช่อัจฉริยะในการแบบจำจริงๆนะครับคอนเทนต์ผมทุกตัวผมจะมีการแบ่งเป็น part ๆไว้แบบสั้นๆพูดทีละหัวข้อจำไปทีละเรื่องทำให้ผมเนี่ยสามารถที่จะแบบท่องจำได้ง่ายนะครับหรือว่าบางทีเราอ่านเพื่อทำความเข้าใจเนี่ยพอแบ่งเป็น paragraph สั้นๆเนี่ยมันจำง่ายครับแล้วก็ไม่เครียดทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเตรียมเป็นเรื่องๆได้นะครับพอเตรียมเป็นเรื่องๆสั้นๆได้เนี่ยเวลาที่พูดหน้ากล้องผมก็พูดทีละเรื่องสั้นๆแล้วก็เอามาตัดต่อแล้วก็เอาไปรวมเป็นคลิปใหญ่คลิปหนึ่งนะครับอันนี้แนะนำว่าแบ่งสคริปต์ให้เป็นช่วงสั้นๆนะครับเป็น paragraph ไว้นะครับแล้วก็ฝึก ท่องจำหรือว่าจะใช้ทำความเข้าใจทีละ part ทีละ part แล้วมาพูดหน้ากล้องก็ได้ครับรับรองว่าไม่เครียดนะครับแล้วก็ทำตามได้ง่ายครับเรื่องสำคัญเรื่องที่3นะครับคุณจะมองข้ามไม่ได้เลยนั่นคือเรื่องของการฝึกซ้อมให้มีความชำนาญนะครับในตัวเนื้อหาแล้วก็มีความชำนาญในการที่จะมานั่งพูดหน้ากล้องแล้วก็นำเสนอด้วยนะครับการฝึกซ้อมเนี่ยมันเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นการเรียนนะครับการไปสอบนะครับหรือว่าจะเป็นการทำคอนเทนต์เองก็ต้องใช้การฝึกซ้อมนะครับคุณอาจจะเคยเห็นคนที่เก่งๆก็คืออ่านสคริปต์แล้วก็พูดได้เลยอันนั้นคือเขามีประสบการณ์แล้วก็ฝึกซ้อมมาอย่างชำนาญแล้วนะครับแต่ว่าในการทำคอนเทนต์จริงๆแล้วเนี่ยจุดเริ่มต้นของทุกคนคือ การฝึกซ้อมแบบในแต่ละวันนะครับใน1สัปดาห์เนี่ยคุณอาจจะทำได้แค่คอนเทนต์เดียวก็ไม่เป็นไรนะครับแต่สิ่งสำคัญคือคุณต้องซ้อมทุกวันนะครับซ้อมในการอ่านจนรู้ว่าเอาภาพรวมของเนื้อหามันเริ่มต้นอย่างนี้มันไปแบบนี้มันจบแบบนี้นะครับแล้วก็เข้าใจในแต่ละประเด็นว่าเนื้อหานั้นเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงนะครับให้เราซ้อมไปเรื่อยๆนะครับจนเราสามารถที่จะแบบนั่งพูดโดยที่เราแบบมีความมั่นใจแล้วก็ไม่อายนั่นเองนะครับแนะนำว่าแบ่งเวลาในการซ้อมทุกวันนะครับทุกเรื่องต้องใช้การซ้อมแล้วก็มีวินัยกับตัวเองนิดนึงนะครับในการซ้อมจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมั่นใจกับตัวเองมากขึ้นได้ครับเรื่องที่4นะครับสำคัญมากๆก็คือการนั่งซ้อมจริงโดยเปิดกล้องแล้วก็อัดไปด้วยนะครับการฝึกซ้อมเมื่อกี้ที่ในข้อที่3ที่ผมบอกเนี่ยมันอาจจะเป็นการฝึกซ้อมที่เรานั่งพูดคนเดียวนะครับนั่งพูดหน้ากระจกนะครับหรือว่าอาจจะเตรียมสมาธิในการฝึกซ้อมที่จะพูดใช่ไหมครับแต่การนั่งพูดหน้ากล้องเนี่ยความหนักหน่วงมันคนละเรื่องเลยนะครับการเปิดกล้องแล้วอัดไปด้วยเนี่ยมันรู้สึกว่าเหมือนกับมีคนจ้องเราตลอดเวลานะครับเราจะรู้สึกแบบไม่เป็นธรรมชาติรู้สึกอึดอัดเวลาที่เรานั่งพูดนะครับครั้งแรกของคนทำคอนเทนต์ที่นั่งพูดหน้ากล้องเนี่ยเอาจริงๆเลยนะเหมือนมีคนมานั่งจับผิดเราตลอดเวลานะครับให้เราอยู่ในสถานการณ์นี้จนชินนะครับจะซ้อมอะไรก็ตามคุณเปิดแล้วอัดไปเลยนะครับอัดไปด้วยนะครับแล้วก็นั่งพูดไปเรื่อยๆนะครับทำอย่างนี้ทุกวันนะครับจนความรู้สึกอึดอัดตรงนั้นเนี่ยมันหายไปนะครับผมก็ทำแบบนี้จนสามารถที่จะพูดหน้ากล้องโดยที่แบบมีความมั่นใจได้แล้วก็ไม่กลัวกล้องนั่นเองครับเรื่องที่5อย่างสุดท้ายนะครับอันนี้มันจะออกแนวจิตวิทยานิดนึงก็คือคุณต้องมีความมั่นใจในตัวเองในการทำทุกเรื่องไม่ว่าจะเตรียมสคริปต์หรือว่าจะมานั่งพูดหน้ากล้องต้องมีความมั่นใจในตัวเองผมเนี่ยไม่ใช่คนที่มีความมั่นใจมาแต่แรกนะครับผมจะให้คุณย้อนดูนะครับตอนแรกที่ผมทำคอนเทนต์เนี่ยผมก็ไม่ได้มีความมั่นใจมาก่อนนะครับแต่ผมพยายามทำมันออกมาให้ได้ดีที่สุดนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าผมไม่มั่นใจตอนไหนบ้างนะครับ
ใครนะครับที่อยากทำความสะอาดเซ็นเซอร์ด้วยตัวเองนะครับในกรณีที่ฝุ่นเข้าเซ็นเซอร์แบบนี้นะครับนะเปื้อนเลยหรือว่ารอยนิ้วมือนะครับอาจจะเผลอไปโดนตรงนี้นะครับ นี่ตัวเซ็นเซอร์ซึ่งมันมีวิธีทำความสะอาดออกด้วยตัวเองนะโดยที่เราไม่ต้องเข้าศูนย์มันช่วยได้ดีมากในกรณีที่เราเดินทางไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศแล้วฝุ่นมันเข้าเราต้องทำความสะอาดตอนนั้นเลยโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของคำถามที่มันถูกถามมาเยอะที่สุดถ่ายรูปยังไงให้หน้าชัดหลังเบลอนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันตั้งแต่เรื่องของ การถ่ายแล้วก็เรื่องของอุปกรณ์นะขอเริ่มต้นที่อุปกรณ์ก่อนแล้วกัน
คุณจะเห็นได้ว่าตอนที่ผมทำคอนเทนต์แรกๆเนี่ยน้ำเสียงคำพูดสายตาผมเนี่ยไม่ได้มั่นใจเหมือนในตอนนี้นะแต่ว่าผมพยายามทำออกมาให้มันแบบดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็พยายามมั่นใจตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนแรกๆเนี่ยผมพูดแค่เกริ่นนำผมก็กังวลแล้วนะครับน้ำเสียงผมไม่มีความหนักแน่นเวลาพูดเนี่ยคำพูดผมก็ไม่ได้มีความชัดเจนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าความมั่นใจในตอนนั้นที่ผมเป็นนะครับกับตอนนี้ความมั่นใจคนละอย่างกันเลยนะครับผมแนะนำว่าพยายามมีความมั่นใจในตัวเองเยอะๆนะครับมันเป็นพลังเดียวนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยลุกขึ้นมาทำอะไรหลายๆอย่างได้ครับแล้วก็ความมั่นใจเนี่ยเป็นจุดกำเนิดในการทำทุกๆสิ่งที่คุณจะทำหลังจากนี้ได้ เพราะงั้นผมเป็นกำลังใจให้กับทุกคนว่ามีความมั่นใจเถอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าตาที่คุณกังวล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งตัวที่คุณกังวล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสคริปต์ที่คุณอาจจะไม่มีความมั่นใจนะครับ พยายามฝึกซ้อมแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองครับ มันจะดีขึ้นเรื่อยๆ จากที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ ขนาดพูดเนี่ยก็ยังแบบรู้สึกว่าน้ำเสียงยังไม่หนักแน่นเลยนะครับ แต่ณตอนนี้นะครับน้ำเสียงผมสายตาผมมีความมั่นใจมากนะครับ พอมั่นใจมากผมก็อยากจะทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็สนุกอยู่ตลอดเวลานะครับ ผมแนะนำว่าให้มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็เคารพตัวเองให้มากนะครับ คุณเป็นคนที่มีค่าเสมอนะครับ ก็คอนเทนต์ในตอนนี้ผมเชื่อว่าจะช่วยให้หลายคนเนี่ยสามารถที่จะจัดเตรียมสคริปต์เตรียมตัวทุกอย่าง แล้วก็มานั่งพูดหน้ากล้องได้อย่างมั่นใจนะครับ ผมจะรอดูคอนเทนต์สำหรับทุกๆคนนะครับที่ทำคอนเทนต์มาสามารถแปะลิงก์แล้วก็แนะนำให้ผมเข้าไปดูได้นะครับ ผมก็จะเป็นหนึ่งคนที่จะคอยติดตามคุณนะครับสำหรับคอนเทนต์ในตอนนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าหลายคนจะเตรียมสคริปต์ได้อย่างมั่นใจนะครับ แล้วก็นั่งพูดได้ในทุกๆวันครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ